O voo foi perfeito hoje, estava suave para poder voar, encontramos um vento muito bom e pousamos com bastante segurança.
นี่เป็นเสียงของผู้บังคับบอลลูนจากบราซิล กล่าวถึงการนำบอลลูนขึ้นสู่ท้องฟ้าในเทศกาลบอลลูนนานาชาติครั้งที่ 21 ที่จัดขึ้นที่เมืองเลออน รัฐกวานาวาโตของเม็กซิโก บอลลูนที่ได้เข้าร่วมในเทศกาลมีความหลากหลาย มีทั้งตัวการ์ตูนชื่อดังอย่างสปันจ์บ๊อบ ไดโนเสาร์ ยูนิคอร์น และช้าง เป็นต้น เทศกาลบอลลูนนานาชาตินี้จัดขึ้น 4 วัน มีบอลลูนกว่า 200 ลูกจาก 23 ประเทศเข้าร่วม และให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์การนั่งบอลลูน
He ido a Albuquerque, he ido a otras partes. El festival de aquí está muy mexicanizado, claro, muy para nosotros, pero aparte a toda la gente que viene del extranjero le encanta. Entonces yo creo que ese es el distintivo del Festival Internacional de Globo aquí en México.